นี่โหหาของกินหมากยากนะหาของกินหมากยากเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้นะกินมานานแล้วนี่นี่ยายห่อหรอแอบรักบินมานานเฮ้ยบินหรือเอกพันเอกิเอกพันจำไม่ได้จำแสบไม่ได้ญายิเป็นคนจังหวัดอะไรครับพิจิตรค่ะเฮ้ยยายหอร้องเพลงฉันเป็นละแม่ค้าขายค่ะจับค่ะ ชวนกันไปบางบุญนาคเขาบอกว่าขายดีแตต็มเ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 ่็ลเต็มเต็มเต็มเต็ไเต็มครับเ้าคุณผูเชมชอบมเต็มเต็มเต็มเตามเต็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 ๆเต็มเต็ๆเต็ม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 าตต็มต็มเมมต แล้วรับรองว่าความแซบแบบอัปเดตนะครับจะส่งตรงถึงบ้านคุณทันทีนะครับรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆนะครับของช่อง2 StarMa x ด้วยนะครับกดเลยครับกดเลยครับกดเลยช่อง2 StarMa x แซ่บสะใจคนไทยนี่เอาไปออกทีวีเปล่าเนี่ยอายก็ต <c oughs> <c oughs> ไม่ต้องอายหรอกไม่ได้ลงลงออกหรอกทีวีเขารู้กันทั่วประเทศแะไป <c oughs>